สหรัฐไม่สนไทย เปิดภาพฮุนมานิต ลูกชายฮุนเซน เยือนฮาวาย ถกเพิ่มความร่วมมือทางทหาร ทุกคนข่าวนี้ต้องบอกว่า สหรัฐไม่เกรงใจไทยเลยจริง ๆ ในขณะที่ควันจากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชายังไม่ทันจางหาย ยู เอส Indo-TACOM หรือกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา กลับเปิดภาพต้อนรับพลโทฮุนมานิต ลูกชายฮุนเซน และน้องชายของฮุนมาเนต รองผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาพร้อมคณะในการเข้าร่วม Bilateral Defense Dialogue การหารือกลาโหมทวิภาคีที่แคมป์สมิธในฮาวาย การหารือครั้งนี้โฟกัสไปที่การขยายความร่วมมือทวิภาคี ระหว่างกัมพูชากับสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะเรื่องการฝึกร่วมกันและการศึกษาร่วมกัน รวมถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ที่สำคัญคือมีการพูดคุยถึงการรื้อฟื้นการฝึกอังคอร์เซนติเนลที่ถูกยกเลิกไป สหรัฐยังยืนยันที่จะสร้างการเป็นพันธมิตรด้านยุทธศาสตร์การทหาร ระหว่างกัมพูชาและสหรัฐอเมริกา เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต เจ็ดสิบห้า ปี นี่มันอะไรกันเนี่ย ในขณะที่ไทยกำลังเผชิญหน้ากับการรุกรานจากกัมพูชา สหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรของเรา กลับไปกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับกัมพูชาอย่างเปิดเผย คุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้าง กับการเคลื่อนไหวของสหรัฐในครั้งนี้ มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ